พาลูกหลานมาจับอีหลีดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝรั่งหน่อยอยากจับอีหลีด มึงลีลาการจับของฝรั่งหน่อยเลยพี่น้อง หลานสาว อยากจับอีหลีด ยางแม่นเลย
ปวดหลัง
ปวดหลัง <laughs> เป็นหยังกัด <laughs> นอนอ่างลางมากว่า แม่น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 ตัวหนึ่งเห็นไหม อู้จับยางแม่นเลย ฝรั่งหน่อยคือจับแม่นเถอะวะ ฝรั่งก็จับไอ อีหลีดเป็นเดือบาท ได้ปะกลับ ได้ไหม โอ้ยางแม่นเลย เอ็มมาจับยางแม่นเลยว่ะ เห็นบ่จับมา เก่งเก่ง หลานชายบ่มามื้อนี้หลานสาวมา
เอ้าหลุดมือ
หลุดมือเอา โชว์ ได้ยัง
ได้แล้ว
เก่งเก่ง อึ๊บอึ๊บได้ไหม น่าแม่น เอ็มมาจับเก่ง
สองตัวสามตัว
ไปจับ
หายเบิด
ได้ไหม ได้ไหม อึ๊บอึ๊บเอา ได้บ่
ได้ได้
เอาใส่ ไหนอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ฝรั่งน้อยก็จับ ไอ้จิ้งหรีดเป็นคือกัน ได้ยัง
ได้แล้ว
เห็นไหมไปไหนอีกอ่ะ จับอีหลีดพี่น้อง มือนี้ฮ้อนพี่น้องมือนี้ แม่นจังเลยเอ็มม่าเนี่ย ฮ้อนคักคัก อีหลีดคืออักขี้ไถดีแต่โอ้ยลม <laughs> ทันไม่ทัน โอ้ย คนถือตะกร้าก็หล่มเพื่อน ปึ๊บ ได้ไหม
ตัวซ้ำนี่เดี๋ยวมันเอาหายไปละ
หายละ ไปไหนอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปให้ทัน ปึ๊บ ได้ไหม ไปละ เข้าขี้ไถหาย ได้ไหมโอ้แม่นจังเลยว่ะ
ได้
ฮะ
ว้าว ขาขาดโอ้ my gosh เห็นหัวดำๆ
เออ
โอ้เหงื่อแตกเลย
แตกเลยเพื่อนกำลังมาเยอะๆ คนกำลังมาพี่น้อง เต็มเลย
ตัวใหญ่ๆ หัวดำๆ
มันบ่ทางนั้น ไปมาใหม่มาเก่าเต็มหมดเลยเลยโหลด ใส่ตะกร้าเลย
จะดีไหม
เออ ไป
ไหน
ใส่ ได้อีกเลยฝรั่งน้อย ได้ปะ
ยายมันโดดไปแล้ว
อะไร ได้ไหม มวนกลุ่มไปเลยเด็กหน่อยพาเด็กหน่อยออกบ้าน ฮะ เอาไปกิน เอาวาวมาเล่นน้ำนะ เอาวาวไปเล่นหมองไหน
หายไปตั้งหลายตัวมันกระโดดหนี เละ
หืม
หายกระโดดหนีแล้ว พี่ปอข้างหลังพี่ปอใครเป็นใครเนี่ย ว้าย ไหน จ้าตรงพวกเราโคตรเยอะเลยหายไปแล้วอ่ะ มันกระโดดหนีหมดเลย
พัน นาเดียวเองเนาะ
ได้แค่2 ตัว พี่จับแล้วมันก็ดีดดู
ได้หรือเปล่า เนี่ย นี่ นั่นล่ะนั่นไง <laughs> พลังจับอีดีป๊อปป๊อปป๊อปอย่างดี
จับได้
จับได้จับได้
ถ้าผู้ใดหัว
กัด ได้ปะ
บอ
โอ้เสียนเป๊ะๆใส่ขวดมาเลยตอน บ่ได้ไปเรียนว่าวน้ำพอติ
ไป เขาเรียกว่าระบบแวะขี่อัตโนมัติ
ปึ๊บปึ๊บ ม้วนไปเลย
ขี่แต่ขี่แต่มันละ
<laughs>
ว่าระบบแวะขี่อัตโนมัติ มาจับมาใส่ไหม นี่มือเขา สองตัว มือเดียวเขาบอกว่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหนื่อยไหม <laughs> สนุกไปเลย เกือบคุณแมงมุมระวังแมงมุมเด้อ
เกือบคุณแมงมุม
เซียนพ่อนะ
เอามาจับเอาน้ำปูมา
มัน
จับนะ
มันหลุด
หลุดจ่อย
ผู้ใดจำสี
ไป
จากแตกๆอยู่สีบ่แตกอัดครับ บอกเราจะเจ๊นี่ไปอยากเล่นแบบ
บ่แต่ขี้มันไหล ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ว่าเดี๋ยว
คันบ่อัดไว้ก็ออกเบิด
ฉี่ใส่หนู
ฉี่ใส่หนู
เหนื่อยได้ไหม
ออกไหม
อุ้ยอ่ะ หลายหลาย อุ้ยยายได้กินขี้มันบ่
บ่แล้วที่หมดว่ะ
นั่นเห็นเหรอ
อ่ะ
เอาเสื้อเดียวก็พอแล้ว
บอมันสิเน่ากันเบิดนะวะ
ใส่ใส่เล่นเตี้ยวอยู่
เอานิ้วอุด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 ไว้
หาย ขีดหาย